คุณรำพึงนะจ๊ะ
สวัสดีครับชาว Socialcam ครับตอนนี้นะครับอาจารย์เอกอยู่ที่ห้องหนึ่งศูนย์สามนะครับผมดูหน้าเอ๋อไหมอ่ะ
วันนี้ตัดผมใหม่
<coughs> หน้าเอ๋อไหมครับ
ถามคนอื่นสิ
พอดีเมื่อวานนี้ตัดผมมาใหม่ ก็มันร้อนๆด้วยแหละแล้ว ผมมันยาวสิวมันเริ่มขึ้นก็เลยต้องรีบตัดนะครับ นี่เช้านี้ซื้อนี่มากิน
หมูปิ้ง
ข้าวเหนียวไก่ทอด อาจจะมองไม่เห็นเพราะมันอยู่ในถุงแต่หยิบให้ดู นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วยตามเคยตามสูตรนะครับผมอันนี้ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ถึงได้อ้วนแบบนี้ค่ะ
นะครับ แล้วก็ซื้อข้าวโพดเป็นฝักๆใหญ่มาก
เป็นฝักๆเลยนะ
หอมด้วย แล้วก็ซื้อขนมหวานมาเผื่อตอนบ่ายนะครับ เป็นสาคูไส้ตันนะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้
ขนขนมน้ำมูก
อันนี้ อันนี้ให้ทายอะไรเอ่ย ข้าวเหนียวทุเรียน กินเดี๋ยวอ้วนเอ้ยเดี๋ยวผอมเดี๋ยวผอม แล้วก็ตามด้วยน้ำโค้กหนึ่งแก้วเบาๆ
ไม่เบาหนักนะเนี่ยวันนี้
<coughs> ก็เช้าแล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมทานอะไรกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ไปทำงานนะครับ หรือว่าออกไปเที่ยวข้างนอกก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ โอเคไปแล้วมาบอกแค่นี้แหละ
ขอบคุณค่ะ
รักนะครับทุกคนและจุ๊บบ๊ายบาย